รีวิวชุดเหล็กดัดประตูบานเปิดเดี่ยวพร้อมมุ้ง ติดตั้งภายในบ้านโดยครอบทับกับวงกบประตูบานเปิดเดี่ยว ในชุดเหล็กดัดบานเปิดเดี่ยว มีระบบกันยูงและแมลงที่มีความพิเศษ ซึ่งเป็นรูปแบบแบรนด์ของทางร้านวรรณิดาที่อยู่ในชุดเดียวกันกับเหล็กดัด โดยทีมช่างผู้ชำนาญงานและทีมวิศวกรได้คิดค้นออกแบบผลิตภัณฑ์ติดตั้งระบบกันแมลงสำหรับเหล็กดัดบานเปิดเดี่ยว และบานเปิดคู่ที่สามารถติดตั้งที่กันแมลงด้วยการติดขนสักหลาดโดยรอบทิศทาง มีระบบล็อกเหล็กดัดประตูบานเปิดเป็นชุดกุญแจแบบเสียบล็อกขอสับคอม้า และเป็นระบบมาสเตอร์คีย์และยังมีสายยูหรือหูช้างแบบสวิงล็อกไว้สำหรับคล้องแม่กุญแจอีกด้วย เหล็กดัดได้ผ่านกระบวนการทำสีอบพาวเดอร์โค้ทซึ่งทนต่อการขูดขีด และรับแรงกระแทกได้สูงทำให้เหล็กดัด ยังคงความสวย และอายุการใช้งานยาวนานยิ่งขึ้น สอบถามข้อมูลทางด้านเทคนิคเพิ่มเติมได้ที่ โทร 0892341566 0816923923